เห็นตัวไหนอาจารย์
เห็นตัวไหน
92
92
ตัวไหนล่ะ 92
อยู่หม่องไหน ไหน ไหน
พอย่างมาแล้วมันสะดุดตา นี่ นี่เลข 3 นี่ นี่เลข 3 เด้อนี่ ข้อยเห็น 3
3
เออ 3
นี่
3
เลข 3 นะ
เป็น 3 เด้อ เห็นเลขนี่แม่ เจ้าเห็นบ่นี่
ฮะ
ฮะ
30
นี่ 30 เลข 3
ที่แรกผมแนมพอ
แต่ว่าข้อยมาเห็นตัวนี้ นี่ นี่ จะเห็นตัวนี้อีกบ่นี่ นี่
430
นี่แม่
นั่น
นี่แม่ นี่แม่ บ่อนข้อยชี้นี่แม่ นี่แม่
อ๋อ
นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่
นี่เลข 30
ตัวนี้เลข 6 ตัวนี้เลข 5
อันเลข 5
เออ นี่ 356 หรือว่า 653 ก็ได้นี่
โอ้
นี่เห็นบ่
เห็นแล้ว
นี่เลข 6 เจ้าเห็นบ่นี่
เห็น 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 เห็น
นี่ข้อยเห็น 6 ตัวนี้ 5
5
แต่นี่ข้อยเห็น 3
3
เออ ข้อยเห็นส่ำนั่นล่ะ นี่ เจ้าเห็นบ่
เห็นอยู่
เห็นคือข้อยบ่
เห็นนี่เลข 3 ดำๆ หน่อยๆ
เออ นี่เลข 3
เลข 3
3 เด้อนี่ เฮามองมาสิเห็นบ่ แต่ตัวนี้เลข 5 เจ้าเห็นคือข้อยบ่
เห็น
เออ
แต่สุดท้ายมันก็เป็น 6
เออ นี่ 6 นี่ได้ 6 นี่ข้อย
6 6 นี่ชัดเนาะ
6 แต่ว่าตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งเด้ ตัวแถมเห็นบ่นี่ อยู่ใกล้กันเลยเห็นบ่ ตัวนี้มันจะเป็น 62 เออ นั่น
นั่น
ลุงมาเห็น 62
เออ นี่ดิ เจ้าเห็นคือข้อยเลยนี่เออ
62
นั่น
ถูกต้องเลย
เออ นั่นล่ะ
โอเคเลย
นั่นล่ะ ข้อยว่าตัวนี้
562
เออ แต่ว่าฟังเด้อ ฟังเด้อ มันจะเป็น
562 บ้านเลขที่ผมพอดีลง
แต่ตัวนี้นี่จะเป็น อาจจะเป็น 30 ก็ได้
562
แม่น
อันนี้ 3 แม่นบ่
62
562
เออ นี่แหละ ตัวนี้จะเป็นเลข 3 นี่ เห็นบ่นี่
นี่ 3 นี่
นี่ 3 แต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้ 30 นี่ เออ แต่ตัวนี้มันสิกลับกันนะ คือว่าความหมายคือว่าคนผู้เฒ่าโบราณเขาบ่บอกตรงๆ เด้ แต่บอกตรงมันผิดทั้งเบื้องบนเบื้องหยังเด้ เขาจะบอกคือเฮาฝันนั่นล่ะ เขาบ่บอกเจ้าตรงๆ ดอก ให้เจ้าซื้อ ซื้อขึ้นซื้อลง เจ้าเคยมีบ่ ขนาดคนเป็นพระยังโยมเอ้ย เขาบ่ได้เว้าจั่งซั้นเด้ เขาสิเว้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เขาบอกตรงบ่ได้ มันเป็นผิดกฎหยังก็บ่ฮู้นะ แต่ความเป็นจริงแล้วเขาจะบอก
อยู่ไกลๆ
อันนี้มันสิเป็น 562 อันนี้
562 ล่ะชัด
562
อันนี้คิดว่าเด้อนี่ เขาให้ 30 นี่มันอยู่เทิงแม่นบ่ อันนี้ 30 อยู่เทิง
ลูกแม่นเลย
แต่ว่า 562 นี่เขาจะให้อยู่ ให้เป็นเลขล่าง
เป็นเลข
แต่ว่า เออ ความจริงแล้วนี่
นี่
ความจริงแล้วเขาให้กลับกันเด้ กลับกันเด้
กลับกัน
เจ้าเคยฝันบ่ ข้อยถามแน่ ฝันมาเขาบ่บอกเจ้าตรงๆ เด้ เขาจะบอกให้เจ้าซื้อขึ้นซื้อลง แล้วก็บางทีก็จะตีให้เจ้าตีเอา บางคนมีดวงก็จะตีถืก บางคนมีดวงน้อยๆ ก็สิผิดแต้มหนึ่ง อุ้ย โอกาสหน้าจังซี่นะ แต่ความเป็นจริงแล้วนี่ ตัวนี้จะเป็นเลขบน 562 ตัวนี้จะเป็น 30 นี่เป็นเลขล่าง แต่ว่าตัวนี้เขาเอาไว้บนเด้ นี่เอาไว้บน
ล่างเป็นบน บนเป็นล่าง
เออ นั่นละ นั่นละ ความหมายเป็นจังซั่นละนี่
โอ้ แสดงว่าเลขสามตัวนี่ให้เป็นบน
เออ นี่
อัน 562 เนี่ย
562 เอาที่นี่ ไอ้ตัวนี้ 30 มันอยู่บนเด้นี่ คือว่าความหมายคือว่า ผู้เฒ่าพ่อแม่ แม่ตะเคียนแม่หยัง เห็นเฮามาเฮ็ดจังซี่เนาะ เราเลยบอกว่าให้กลับเอาเด้อ แต่ว่าข่อยคิดว่านะ แต่เราบ่ได้บอกข่อยดอก ข่อยคิดว่า
คิดว่า
อาจจะเป็นจังซั่นนะ ว่า อันนี้เป็น 30 มันอยู่บนแม่นบ่นี่
เดี๋ยวบ่ไปถ่ายในฮอดมือมันสิลืม
นี่ดิ
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้
เอามือออก
นี่ 3 เด้อนี่ เดี๋ยวข่อยซี้ก่อน นิ้วข่อยก็ขาวนำมาซี้เบิ่ง
เอ้า คือว่าขาว คนดำ
อย่ามือบังแม่ เอามือออก
เอาเนาะ เบิ่ง เบิ่ง
562
โอเค 30
อันนี้นี่ 562 เด้อนี่ มันจะเป็นเลขล่างเด้ แต่ความหมายคือเฮาคิดว่าเนาะ มันอาจจะเป็นเลขบน
ครับ
คนโบราณเขาบ่เคยบอกตรงๆ เลย
เลขสามตัวนี่สิเป็นเลขบน
เออ นั่นแหละแต่มันอยู่ล่างเด้
562
แต่มันอยู่ล่างเด้นี่
ครับ
แต่ความจริงแล้วมันต้องอยู่บน เพราะมันเป็นเลขสามตัว หรือบ่ซั่นเฮาก็ตัดเอาก็ได้ อันนี้มันต่ำสุดมัน 62 แม่นบ่นี่
ครับ
62 ต่ำสุดแม่นบ่
ครับ
เฮาอาจจะเป็น 26 เอาไว้ล่าง หรือว่าเฮาก็สลับกันก็ได้ มันมีนี่อยู่กลาง มันเว้นระยะเห็นบ่นี่
ครับ
3 กับ 5 เห็นบ่นี่
ครับ
เว้นระยะ เฮาอาจจะซื้อ 35 หรือบ่เฮาก็ซื้อ 562 ไว้บน แล้วก็
30 ไว้ล่าง
30 ไว้ล่าง
3003
เออ นี่แหละ แล้วแต่เฮาพิจารณาเอา แต่ว่าคนเขามักซื้อเลขเขาจิคิดออกเด้ ว่าตรงไหนบ่ คนที่เขาถืกดุๆ นะ
ครับ
เขาตีเลขดีแท้ๆ อย่างเฮานี่แล้วแต่ดวง คือว่าเห็นจังซี่ก็ซื้อจังซี่แม่นบ่
ครับ
บัดนี้เฮามีโชคปุ๊บ ถืก
ตื่น
เออ ถืกเลย นั่นล่ะ
แต่เฮามีโชคปั๊บคิดพ้อเลย
ถืกเลย แต่ยังเฮาบ่ คนบ่ค่อยมี โดนๆ โดนๆ สิมาพ้อจังซี่เด้นี่ นั่นล่ะ
คือเลข 3 บ่ นี่เลข 3
คืออยู่นี่ เออ นี่ นี่ คืออยู่นี่ดิ นี่เลข 3 นี่ นี่บ่ เลข 3 ก็เลข
เออ ฟังข้างนี้เป็น 3 ฝั่งนี้เป็น 5
เออ นั่นล่ะ นี่ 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 3 นี่ 5 เออ
3 3 3 อยู่ก่อน 5
ฟังเด้อ ฟังเด้อ นี่ 35 แล้วก็ 62 เห็นบ่นี่ 35
35 62
เออ นี่ 3 5
เต็มมากยังฮ้องรับใส่เนาะ ถืก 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 ถืก
ถืกแล้วมาฮ้อง
นั่นมาฮ้องใส่ล่ะ
เอ้า มาถืกทางแล้วพี่น้อง
นี่เด้ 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 เด้อ เบิ่งเอาเด้อ
คือเลข 3
แต่ว่ามันบ่ค่อยมีไดสิมาเป็นแบบโบราณไม้กลายเป็นหินแบบนี้ บ่ค่อยมีดอก บ้านเฮาบ่ค่อยพ้อดอก นั่นล่ะ นี่ล่ะ เบิ่งแต่ว่าเจ้าอู้ข่อยแนมจะๆ เห็นเลยนี่
เออ เป็น 3
3 35 62
2 62 ชัด
ชัดแจ๋วเลย ชัดแจ๋วเลยนี่ เห็นบ่
พี่น้องเฮานะครับ จดจดจดเด้อครับผม
นั่นล่ะ
จดเลย จดเลย
62 ชัดแฮงเนาะ
เอาว่า อู้ ให้โชคหมู่นี้ก่อนนะ มันมาซอยวัดซอยวา
62 เลยเนาะ
เอา เฮาก็ปรารถนา
62 เนาะ เกมเลยเหรอ ดำปืดเลยเนาะ เออ
เอามาเอา
ซื้อตัวอื่นดอก ซื้อ 62 มึงนี่มันจะ
เออ แม่แม่เอ้ย ลูกหลานเห็นทำนี่ก็ขอบคุณหลายๆ
โอเค สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
โชคให้หมานเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อ สา
สาธุ
เอา เดี๋ยวสิมาเบิ่งใหม่อีก
อ้าว ยืนยันอีกทีหนึงนะครับผม
นี่เด้
ห้า
นี่เด้ ตัวนี้เนาะ
ครับผม ยืนยันให้พี่น้องบางท่านเพิ่นเข้ามาใหม่
3562 นี่เห็นบ่
356
3562
ข้างบนเด้
ตัวนี้นี่ดิ ตัวนี้ข้างเทิงนี่ นี่ 30 นี่บ่
3003
เออ นี่แหละ แต่ว่ามันอาจจะกลับกันก็ได้ เพราะว่า เขาให้เห็นว่าไอ้ 562 มันอยู่ล่างแม่นบ่
ครับ
ลางเทื่อเฮาก็เอา 562 อยู่บน
ครับ
อันนี้ 30 อยู่บน แล้วก็ให้อยู่ล่างก็ได้ แต่ที่เขาเห็นหลายคนมาหันเนาะ มี 35 แล้วก็ 62 แม่นบ่ มันเว้นระยะ
62 นี่ 62 นี่ผมว่าแนมชัดแฮงนะ
ชัดแฮงนี่ดี
ชัดแฮงดี 62
ชัดเป็นเหมือนเอาปากกาขีดเนาะ
ชัดเลย แม่น
เหมือนกับปากกาขีดเลยไหมครับผม นะครับ ท่านผู้ชม
62 นี่ หัวเป็นเลข 6 กับเลข 2 แท้เลยนี่
ครับ นี่แนมจะได้กับ 62
แม่น เป็นเลข 6
แคป แคป พี่น้องแคป
เบิ่งอะ แต่ว่า 35 35 เนี่ยข้อยเห็นชัดแจ๋วเด้ แต่ว่าตรงเลข 3 อาจจะกลายเป็น 5 เด้อนี่ มันเลื่อนๆ ล่าง แต่ 62 นี่ผู้ใดมาเบิ่งก็เห็นเลยนี่
ชัดแฮง มานี่ตัวแรกนี่เป็น 6
แม่น
ตัวนี้เป็น 2
แม่น แม่น นั่นละ นั่นละ
โอ้ พี่น้อง ชัดเจนแฮง
เอาจังซี่ก็ได้
ครับ
ทั้งพี่บ่มีเลย แนมบ่มีเลย เป็นเปลือกไม้อยู่เลย
โอ้ 3562 พี่น้อง
3562
แต่นี่ชัดแจ๋ว ผู้ใดมาแนมก็เห็นเลยนี่
นี่ 62 นี่
นี่ นี่
ชัดแฮง
ชัดแจ๋วเลยนี่
ชัดปานเขาเอาปากกาเมจิกเขียนไว้บ่
แม่น
เป็น 2 สำหรับ 2 ตัวนี้เป็นโตที่สิมาในงวดนี้ครับ ผู้ใดซื้อเลขบ่ติด 2 งวดนี้บ่ถืก
นี่ล่ะ
ในงวดวันที่ 16 นี่ครับ ตัวนี้ผู้ใดซื้อบ่ติด
บ่ 2 แม่น มันเด่นแฮงแม่นนี่
ครับ
ชัดแจ๋วเลย 6 กับ 2 นี่เด่นแฮงเลยนี่ แต่ไอ้ 35 นี่ก็มันล่างๆ เนี่ย แต่ตัวนี้ โอ้ย ให้ผู้ใดมาเบิ่งก็คักเลยเด้อ เห็น ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมเด้อ เป็นแนวทางนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นไม้หยังนี่อาจารย์
จะเป็นไม้ตะเคียนตัวก็มีแต่แม่ตะเคียนอยู่นี่เนาะ บัดทีนี้ก็ความหมายก็คือ ทับถมมาโดนหลายร้อยปีพันปีก็กลายเป็นหิน
ไม้กลายเป็นหิน
กลายเป็นหิน คนฝรั่งเขาเอิ้นหยัง ฟอสซิลติ
ฟอสซิล
ฟอสซิล ฟอสซิล
เฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาได้ยินแต่เขาว่า นี่ล่ะ
โอ้ 2 คือชัดแฮงแท้ลุง
อู้ ชัดแฮง
งามแฮงครับ ขออนุญาตเด้อครับ แต่ครับ พี่น้องเฮาเบิ่งชัดครับผม
จะเบิ่งเลย
พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆ เด้อครับผม เอา ขออนุญาตให้พี่น้องเบิ่ง
มันงามแฮงแท้
นี่ ซูมครับ ถือเบิ่งเลยครับ
อู้ หนักเด้อนี่
หลายโลบ่
โอ้
เอา โลกว่า อย่าโยกพี่น้องสิไล่ตาพี่น้องสิแนม
ขอโทษ ขอโทษเด้อ ก็ว่ามันหนักก็โยกเบิ่ง
โอ้ แนมจะได้ก็เป็น 62 พี่น้อง แม่นบ่บ่าวยา
แม่น แม่น ชัดแฮง 62 นี่ชัดชัดคักเลย
ไปมุม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ นะครับ นี่มุมขวามือสุดครับผม ครับ มุมบนนะครับพี่น้อง นี่มุมบน มุมล่างครับพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายมุมล่าง เห็นบ่ครับ มุมล่าง มุมซ้ายของ 62 มุมขวา นี่
ถ่ายไปจะได้ก็เห็นแต่ 62
ถ้าเห็นจะได้ก็ 62 หมดครับ
แม่น
พี่น้องแคปหน้าจอแล้วเอาไปวิเคราะห์เด้อครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ 16 กรกฎาคม ถ้าท่านใดลงทุน หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าไม่ติด 2 อย่าเพิ่งลงทุนนะครับ ในงวดวันนี้นะครับ ในงวดวันที่ 16 เนาะ
นี่มัน นะครับ เป็นตาลงทุนอยู่ดอก มันชัดแฮงแหม เบิ่ง เห็นบ่
มันเป็นฟอสซิลเด้นี่ มันแตกออกมานะ มันเป็นดำๆ เหมือน โอ้ เหมือนคนเฮ็ดคนเขียนเลยเนาะ
มันฮอยคนเขียนไว้เนาะ
ใส่
นี่ดิ
คนโบราณบ่
บ่ฮู้คือกันแล้ว ไผสร้างได้ดอก
แม่น
มันต้องธรรมชาติสร้างขึ้นมาเอง
ธรรมชาติ
นั่นล่ะ
ธรรมชาติเพิ่นสิให้โชคเฮา
เออ อันนี้บ่แน่เด้อ
เพิ่นสิให้โชคเฮา
ครับ ซั่นเขาสิว่าแต่เนาะ คนดวงดี
แม่น
เฮ็ดจังใดก็คือ
ครับ
แม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะ คนดวงดีเฮ็ดจังก็คือ
งวดนี้ละ ครับ
บางเทื่อเฮาบ่พอสิได้ดอก ก็ได้ก็มีหลายคนแล้วเด้ บางคน อุ้ย ซื้อลงไปบ่ถืก บางคน โอ้ย ซื้อจังใดก็ถืก
คนสิถืก คนสิมีดวงเนาะ
เออย่างไปบ่ได้ตั้งใจไปซื้อเลขดอก ไปซื้อส้มบักหุ่ง
เออ
ไปเห็นเขาแล้วก็ซื้อ ถืกนำหมู่อีกมันเป็นซั่นเด้
ซื้อ
คันสิถืก
คันสิถืกอีหลีเด้
มันเป็นนำดวงเฮา
เป็นนำดวง
เออ
เบิ่ง อันเฮาก็มาบ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮา
บ่แล้ว
เก็บของซอยวัดเนาะ เฮาย่างมาคือสะดุดตาแท้
ครับ
เออ
สะดุดตา เฮาแวะเบิ่งก่อนนะ อ้าว มาแต่ไส บัดนี้หมู่มาเบิ่ง เห็นนำกัน นี่
ลุงก็เห็น 62 ลุงไหม
เห็นนำกันนี่
เห็นหลายคน 62
เห็นนำกัน ที่แรกเขาเห็นแต่ตัวนี้เนาะ
ครับ
เห็นตัวนี้กับตัวนี้ เอาไปเอามา เห็นชัดแจ๋วเลยบัดนี้ ชัดขึ้น ชัดขึ้น นี่ 62 นี่ชัดขึ้นเลย
นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เป็นแนวทางเด้อ
ไอ้เลข 3 ตัวนี้ล่างๆ ว่ะ นี่เลข
บ่เป็นหยัง ถึงแม้ว่าสามตัวนี้ล่าง แต่ว่าสามตัวนี้ยังชัดอยู่
เออ
แม่น
สามตัวนี้ยังชัดอยู่
เฮาก็เว้าตามเฮาเห็นเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
แต่ว่า เอ้า ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
โชคหมานมันคนเฮามันบ่แน่นอนดอก
ครับผม อ่ะ ขอบคุณ
บ่แน่นอน เอา
ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผมที่ได้ให้มาเป็นแนวทางนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ เด้อ ครับ จะได้กับเป็นแนวทางนะครับผม
แม่เอ้ย ลูกหลานสิกลับบ้านแล้วเด้อ แล้วธุระทางวัดทางวาแล้ว เอ้า สาธุเด้อ
สาธุ
ให้ทุกคนมีโชคมีลาภเด้อ
สาธุ
อ้าว